Yo, what's up, man? Motherfucking 19 Jagger. Henry on the break. Hey.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมากับ มูลนิธิดวงประทีปนะครับที่ คลองเตยผมจะให้ท่านชม บรรยากาศในห้องก่อนที่จะไป เดินเที่ยวนะครับเพราะว่าที่นี่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่บรรยายให้ฟังนะครับ
แนะนำตัวอีกทีค่ะ
เชิญชมนะครับ
ผมจอมครับแล้วก็ไกด์รุ่นแล้วก็พี่เชฟเป็นจาก Local Life แล้วก็เป็นพี่ไฟเป็นชุมชนที่ทาง Local Life เราได้ทำงานด้วยก็คือชุมชนคลองเตยแล้วผมอยากแจ้งท่านทราบว่า Local Life เราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ Local Life เรานะครับเป็นบริษัทท่องเที่ยวโดยชุมชน โดยด้านหนึ่งนะครับเราเป็นบริษัทนักพัฒนาร่วมกับองค์กรภาครัฐหรือว่าเอกชนต่างๆเนี่ยในการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ หรือแม้กระทั่งอาหารชุมชน หลังจากนั้นนะครับอีก part หนึ่งเราก็เป็นบริษัทท่องเที่ยวโดยชุมชน โดยเรานำสิ่งที่เราได้จากการพัฒนาเนี่ยมาขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าทางเว็บไซต์ เราทำงานกับชุมชนทั่วประเทศไทยอะครับมากกว่า 200 ชุมชน แล้วก็คลองเตยเป็นหนึ่งในชุมชนที่เราได้ทำงานด้วย นอกจาก Local Life นะครับ เราก็ยังมีบริษัทอีก 2 ตัวในบริษัทนั้นก็คือ Local A Lot หลังจากเรามีโควิดเราก็เกิดการพัฒนา
นี่นะครับตอนนี้ผมกำลังออกจากมูลนิธิดวงประทีปเพื่อสำรวจ สลัมคลองเตยนะครับ ชุมชนคลองเตยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ชุมชนคลองเตย ผมจะให้ท่านได้ดู สภาพนะครับ นี่ครับกลุ่มนี้นะครับก็มา สำรวจกัน นี่คือโรงเรียน ชุมชนหมู่บ้าน พัฒนา นี่คือผู้ นี่นะครับผมมากับท่านนี้นะครับ คุณไฝครับ กำลังนำทีมที่มาศึกษาที่คลองเตยนะครับ พี่น้องชาวชุมชนล็อก456นะครับยินดีต้อนรับ นี่ผมตอนนี้มาถึงชุมชน ล็อก456แล้วนะครับ พอดีมาถึงที่สถานแห่งนี้พอดีก็มีกิจกรรมนะครับผมจะให้ท่านชม ศาลาประชาคม นี่คือโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครคลองเตยนะครับ ผมกำลังเดิน ไปพร้อมกับ ไกด์ชุมชนของ คลองเตยนี่นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็มีการทำหมันหมานะครับวันนี้ เพราะเขาบอกที่นี่หมาจรจัดเยอะ
อันนี้5 พอเท่าไหร่นะ อันนี้เอาอัน20เอา40เอา 40 ก็เอาอันนี้เอาไหมเอากี่โครงคะ
นี่คือร้านขายไก่
สองโครงอันนี้สองโครงนะคะ เอาอันนี้
ตอนนี้ใกล้ชุมชนแล้วก็กำลังพาทีมนักท่องเที่ยว คลองเตย มาอยู่นะครับ
จะได้มีรายได้เนาะ
ก็มาแวะร้านค้านี่เห็นท่านดู
รักชาติชาติ ชาติชาติชาติ
คณะทัวร์ของเราก็เสร็จสิ้นภารกิจในการเยือนชุมชนคลองเตยแล้วนะครับอันนี้ก็คือ มูลนิธิดวงประทีปนะครับเราก็กลับมาที่ มูลนิธิแล้วนะครับ นี่ครับมูลนิธิดวงประทีป ประทีปอึ้งทรงธรรมครับ นี่คณะทัวร์ของเราครับ ก็ได้ เยี่ยมชมชุมชนนะครับ
พี่ใหม่เราขึ้นข้างบน
บ้านเรือนประชาชนเนี่ยบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ย ประมาณ627หลังคาเรือน627หลังคาเรือน มีประชากรรวมๆแล้วประมาณ 3,000 คนนะครับ ในพื้นที่ประมาณ21ไร่นะครับ แล้วก็ในชุมชนตรงนี้ก็คือว่าจะมีทั้งคนต่างชาติคนต่างด้าวมีทั้งพม่าลาวเขมรอะไรก็อาศัยในชุมชนด้วยนะครับ
แฝงเยอะ
ถ้าเราดูสังเกตดูก็จะมี ป้ายนะฮะเวลา พวกแรงงานต่างด้าวที่เขาเป็นกรรมกรอะไรเงี้ยเขาก็จะมาฝากเงินมาถอนเงินโดยให้พี่เขา
นี่ครับให้ ท่านได้ดูรางรถไฟนะครับอันนี้คือ ชุมชนของเขานะครับ ก็เรียกว่าช่วงนี้สะอาดสะอ้านพอสมควรเลย
ร่วมกันนะครับมาช่วยทำบ้านให้ชาวบ้าน ปัจจุบันทำไปที่เฟส 4แล้วนะตอนนี้ทำ100หลังคาเรือนแล้ว100ประมาณ150หลังคาเรือนนะครับ ก็คือ ที่ทำตรงนี้เนี่ยนะครับนกเสียหกเขาเป็นการแบบว่า story เรื่องราวของมันก็คือว่าบ้านไหนที่อยากร่วมโครงการนะครับต้องจับกลุ่มกัน แล้วก็อย่างเช่น10หลังเขาก็จะทำให้นะครับทำให้แต่ว่าทำให้ชั้นเดียว แต่ถ้าเราเดินผ่านไปเราจะสังเกตว่าอ้าวบ้านนี้ทำไม่ทำ บางบ้าน2ชั้นแล้วเขาอยู่ไม่ได้ถ้าทำชั้นเดียวเขาอยู่ไม่ได้เขาก็จะไม่เข้าร่วมโครงการ
บางบ้านเขามีสมาชิก7 คนอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไปอยู่อย่างนี้มันก็4 เมตรครึ่งนะคะเขาไม่สามารถทำชั้นเดียวด้วยเขาต้องเข้าร่วมโครงการ
สิ่งที่เราจะ
แต่ว่าโครงการนั้นต้องมี15หรือ20หลังขึ้นไป
สิ่งที่เราอาจจะต่อรองได้ในอนาคตก็คือว่าบ้านตรงนี้นะครับ แต่ว่าในหลวงร10ท่านจะร่วม ให้จะสร้าง
ท่านครับตอนนี้ไกด์ชุมชนกำลังพา ลูกทัวร์ ท่องเที่ยวอยู่นะครับใน
ครับผมขอบคุณครับ
คลองเตย นี่ครับ
ยังไม่ได้ใส่แมส
นี่คือทีมนักท่องเที่ยวนะครับ นี่คือผู้ช่วยของไกด์ชุมชน และนั่นก็คือลูกทัวร์ เดินเที่ยว ชุมชนเพื่อศึกษา อะไรต่างๆนะครับ
ถ้าไปหานกยูงไม่มีประโยชน์
คาถา ครับผมให้ท่านได้ชมนะครับนี่ เขาเอาปลาดุกมาเลี้ยง ที่นี่อยู่ชุมชนคลองเตยนะครับ และเดี๋ยวให้ท่านดูปลาดุกตัวใหญ่มากเลยท่านดูครับ
คือเขาปล่อยเพื่อที่จะให้กินลูกน้ำอะค่ะไม่ให้มียุงอะค่ะ
ลูกน้ำ
แต่นี้
ปรากฏว่า
ตัวใหญ่มากเลยเขาก็เลยเอาอาหารแมวให้มันกิน
เนี่ยท่านดู ตัวใหญ่แบบเยอะๆเลยอ่ะ ผมไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
นะคะใหญ่มากเลยค่ะใหญ่กว่านี้อีกนะตัวใหญ่ๆมันไม่ขึ้นมานะ
อือหือ
โอ้เป็นเกือบ เขาว่าเกือบ50แล้ว
50เลยอ่ะ
50ไม่แต่ว่า50อะแน่นเลย
โอ้โห
บางทีเด็ก
นะครับที่จะเรามีอาสาสมัครในการดับเพลิงอะไรด้วยอยู่แล้วนะครับ
ประธานชุมชนก็เป็นหัวหน้าฐานดับเพลิงด้วยนะคะ
แล้วก็ เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับขึ้นไปด้านบนจะเห็นทั้งหมดนะครับถ่ายรูปด้านบนนะครับ
เป็นทั้งหมดของชุมชนเลยค่ะ
ต้องถอดรองเท้านะครับ
ตอนนี้ทีมทัวร์ของผม ได้ขึ้นมาบนดาดฟ้าของ
แล้วก็มาที่ชุมชน
สถานที่สาธารณภัยนะครับ
จะเห็นความเหลื่อมล้ำที่มันชัดเจน ส่วนด้านนู้นที่เราเดินเมื่อกี้ก็คือโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนาเนาะ
ดู ใกล้ชุมชนกำลังบรรยายอยู่นะครับ
ดู ที่อยู่ด้านหลังล็อก6ที่เดินมาเมื่อสักครู่ก็คือชุมชนล็อก4 6ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นล็อก1 2 3ทั้งหมด
1 2 3 4
ครับผมแล้ว70ไร่ก็อยู่ตรงนั้น
ด้านหลังครับ
อ๋อ
คลองหลวงช่อง3เนี่ยประมาณ 1,800 หลังคาเรือน ประชากร 7,126 คนในพื้นที่ 46 ไร่ ดังนั้นความแออัดที่นี่จะแออัดเยอะระวังระวังนะครับ
อุ้ยแม่ จับมือไว้หน่อยอ่ะเดี๋ยวลื่นต่อ
นั้นที่เนี่ยชุมชนเนี่ยจะแออัดที่สุดละ
ชุมชนนี้ใหญ่สุด
ใหญ่สุดแออัดสุด
โอ้ อ๋อใช่
มันเป็นตะไคร่อ่ะ
แต่ว่า มันจะ
70ไร่มี8,000คน
แต่ว่า70 ไร่มันใหญ่สุดแต่ว่าเรื่องความแออัดมันดูไม่แออัดเหมือนที่นี่ฮะ
อ๋อ
70 ไร่มันจะดูเป็นระเบียบเป็นระเบียบเป็นระเบียบ
เป็นระเบียบ
เพราะอะไรถึงแออัดสุดอะครับ
มาดูจากผัง
ก็บ้านมันซ้อนๆไง
มันปลูกกันมาแต่ไหนแต่ไรไง
เยอะมัน อะไรตั้งแต่อดีตใช่ครับ ตั้งแต่เริ่มต้น2486นู่นนะครับตอนมาเป็นกรรมกรรับจ้าง
แต่จริงๆอ่ะที่เดินมาแต่ละบ้านถ้าเขารับผิดชอบในการเก็บ แค่หน้าบ้านตัวเองแต่ไม่ทำอ่ะ
ใช่ใช่ครับ มัน ก็จบแล้วครับพี่นะแค่นั้นเองใช่ครับ
ใช่ไหม มันก็น่า
แค่นั้นนะ
อยู่แล้ว
ครับแต่ที่ผมบอกพี่บางทีบางบ้านบอกฉันไม่ใส่ใจฉันเป็นคนเช่าฉันก็
ให้ครอบครัวอบอุ่น โยนออกมา
โยนก็มีบางคนประเภทนี้ก็มีก็เหนื่อยพี่แต่ต้องมีความเข้าใจ
แล้วมันจะทำให้มีทั้งหนูทั้งแมลงวันทั้งทุกอย่าง
ใช่ครับ เยอะครับนี่ อย่างฝนตกล่าสุดเมื่อคืนเนี้ย สัตว์เลื้อยคลานต่างๆก็จะขึ้นมา
มาหมด
แล้วเราอีกอย่างนึงคือไฟฟ้าลัดวงจรเราก็กลัวมากแต่ที่นี่จะ ไม่ค่อยห่วงตรงนั้นจะไม่ค่อยท่วม70 ไร่จะท่วมหนักเพราะพื้นมันดินมันต่ำนะครับ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปนะครับได้ดูมุมมาครับมุมทางด้านนี้ด้านไหน
เห็นเรามองอีกแง่หนึ่ง
ตอนนี้ผมกำลังเดินมาใน ชุมชนเขานะครับ
ดูแบบช่วยเหลือ
ซึ่งเป็นซอยแคบๆนี่ ให้ท่านชมบรรยากาศ
อันนี้ปิดไว้ให้เด็กมันดู
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้บ้านผมนะ
นี่ไง
ป้าย
อ๋อบ้าน
เดี๋ยวผมให้ดูนิดหน่อยถ้าใครสนใจจะเข้าไปดูในบ้าน
ครั้งแรกก็คือครั้งที่ใหญ่ที่สุดก็คือ 400 หลังคาเรือนคือไหม้เกือบหมดเลยไหม้เกือบหมดกระดานนี้เลย
400หลังคาเรือน
ใช่ค่ะ
ไฟไหม้400
เยอะมากเป็นเวิ้งใหญ่มากแล้วก็โดนไหม้ไปเพราะว่าตอนนั้นน่ะโทรศัพท์ไม่มีค่ะเราก็ทำงานกลับมาบ้านเหลือแต่ตอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ และอันนี้ก็ที่สาเหตุที่มันไหม้ได้เยอะขนาดนี้นะคะซึ่งตอนนี้มันจะไหม้ไม่ได้เยอะ แต่สาเหตุที่ไหม้เยอะเพราะว่ามันไหม้ตอนตี 3ทุกคนหลับ แล้วก็มียายคนหนึ่งซึ่งอยู่หลังบ้านนะแกอยู่คนเดียว แกก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เพราะว่าไฟฟ้ามันจะมีระดับของมันว่าเท่าไหร่แล้วฟรีทีนี้พอเปลี่ยนรัฐบาลหรือว่าเปลี่ยนนายกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีปรับขึ้นมาอีกว่า แค่นี้ถึงจะฟรี ถ้ามากกว่านี้ก็คือไม่ฟรี แกก็เลยกลัวว่าจะไม่ฟรี ก็เลยไม่ใช้เลย ก็คือใช้ถ่าน ใช้ไฟใช้ฟืน แกก็เลยมาหุงข้าวตอนเที่ยงคืน แกก็จะฟัง แกก็จะแบบได้กลิ่นอย่างเงี้ยตลอด เป็นเวลาเป็นสิบสิบปีนะแกถึงจะได้กลิ่น
นี่นะครับตอนนี้คณะทัวร์เราก็ได้บริจาคเงินให้กับ ทางชุม ศูนย์เลี้ยงเด็กนะครับ จะเรียกไม่ถูก
ค่ะ แต่เดี๋ยว
เป็นอาหารกลางวัน
ลูกๆเดี๋ยวเขาจะ
นี่ผมให้ท่านดูเด็กๆพวกนี้นะครับเป็นเด็กที่ น่าสงสารนะครับมี ผู้ปกครองไม่ได้ดูแลอะไรเท่าไหร่นัก นะครับเด็กคนนี้น่ารักนะครับเขามาพูดต้อนรับอย่างดีเลย
มานานแล้ว รักชัชชาติ ชัชชาดาดาชาติ
คณะทัวร์ของเราก็เสร็จสิ้นภารกิจในการเยือนชุมชนคลองเตยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ มูลนิธิดวงประทีปนะครับ เราก็กลับมาที่ มูลนิธิแล้วนะครับ นี่ครับมูลนิธิดวงประทีป ประทีปอึ้งทรงธรรมนะครับ นี่คณะทัวร์ของเราครับ ก็ได้ เยี่ยมชมชุมชนนะครับ
พี่ใหม่เราขึ้นข้างบน
นั่ง